นั่งแอร์เย็นนะ เฮ้ย อ้วนปักเลยนะอ้วนปักเลยนะ อันนี้เขาเรียกขนมอะไรอ่ะ <laughs>
เอ๊ะ
อันนี้หอมมากเลยขอบคุณครับก่อนที่
กูกา
ป๊าป๊าใจดีไหม อืม เมื่อกี้ไปไหนมาเหรอ
บ้านกง
ไปบ้าโกงมานะ มันเย็น เย็นอะไร แฟน อืม ช่วงนี้ไทก้ามีเงินเยอะไหม มีเงินได้ยังไงไม่ได้ขายเวกับป๊าป๊าเลย เฮ้ เวมีกี่รสชาติ ฮะ มีกี่รสชาติ ห้า ซื้อได้ที่ไหน หืมซื้อได้ที่ไหน กินอยู่เขาไม่ให้พูดใช่ไหม ไทก้ากินเวเป็นยัง
ยัง
ยังกินไม่เป็นเหรอ เฮ้ย ให้ป๊ากินเหรอ
ทิ้งไปในนี้เลย
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก อ่ะทิ้งตรงนี้อ่ะ ที่ประจำของไทก้า
เอาไป
อ่ะ
เอามาอีกค่ะ
อ่ะทิ้งเลย <laughs> อือหือ
อืม
ฮ่าฮ่าฮ่า ชอบกินมากเลยอ่ะนี่มันรสอะไร รสสตรอเบอรี่เหรอ ใช่ป่ะ
ดังโม
แตงโม แล้วมันเย็นไหม
เย็น
เย็นอะไร
เย็นกว่า
เย็นฟันนะ เอาไปขี่จักรยานมาแก้มแดงเลยนะ
อืมอะไร
ฮะ
อะไร
ขี่อะไรอ่ะ ไปนั่งอะไรมาเมื่อกี้
ก็ไฟ
รถไฟเหรอใช่เหรอวะ ไม่น่าใช่เฮ้ยกัปตันอเมริกานี่ใช่ป่ะ ใครเป็นกัปตันอเมริกาของไทก้า
ป๊าป๊า
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าใครเอาลงมาเนี่ย
ฮะ
ใครเอาลงมา
อ๋อมันอยู่บนกำแพงใช่ไหมป๊าป๊าเอาลงมาเองเอาไว้ไหนดี เอาไว้ตรงนี้ไหมหรือไว้ข้างบนนะ อย่ากินเยอะล่ะเดี๋ยวต้องกินอะไรเพราะเราต้องไปกินอะไร
อยากกินเยอะๆไปเลย
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเราก็ต้องกินข้าวด้วยใช่ไหมตอนเย็นน่ะ อืม วันนี้ใครตัดผมให้อ่ะ
มามิ
มามีเหรอใช่เหรอ
ป๊าป๊า
ตัดด้วยกันทั้งคู่เลยใช่ไหม มามีตัดตรงไหนให้ไทก้า ข้างหน้าแล้วป๊าป๊า ข้างๆ <laughs> ช่วยกันตัดช่วยกันตัดออกมาเป็นทรงนี้ไทก้าชอบไหม
รอบครับ
ชอบครับหล่อไหม ตัดมันแล้วหล่อเหมือนใคร ไทก้าตัดผมมาแล้วหล่อเหมือนใคร
บอกป๊า
อืมแล้วโตขึ้นอยากหล่อเหมือนใคร
บอกป๊า
เออ ป๊าป๊าเท่ไหม กล้ามใหญ่ไหม ป๊าป๊ากล้ามใหญ่ไหม
ป๊าก็บอกก็แต่ว่ามีลูกบอลอยู่ในก้าใช่ไหม
ใช่ป๊าป๊ามีลูกบอลอยู่ที่กล้าม นี่บอกเขาว่าเรามีลูกตอนนี้เป็นลูกบอลนี่ลูกบอลใช่ไหม เป็นลูกบอล ไทก้าอยากมีลูกบอลอยู่ที่กล้ามไหม เออ มีกล้ามไหนเบ่งกล้ามให้ป๋าดูดิ เดี๋ยวไปพูดโกหกกิมเขางั้นมา
หนูสวยผิวสวยผิว
ความจริง
กิมสวยเหรอโอ้โหเอามานี่มาเถอะเอามาอ่านสไปเดอร์แมนด้วยกันเนี่ยมา
อ่ะสไปเดอร์แมนกับป๊าป๊าเลย กินอยากกินจะนอนตรงนี้แหละป้าไปอ่านแบบป๊าได้
มา
กินสวย
มา คิดยังไงบอกกิมสวยมา
คิดว่าเป็นเรื่องจริง คิดว่าเป็นเรื่องจริงบอกกับป๊าสิ
นอนดูนอนดูแล้ว นอนเหมือนป๊าป๊า กิมสวยไหม เขาบังคับอะไรหนูเปล่า กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในยามค่ำคืน มีเจ้าพวกโจรชุดเขียวกำลังขโมยของอยู่ที่โกดัง
เราเอาใส่ชุดนี้ไป
แล้วสไปเดอร์แมน ก็มา
สั่งชุดนี้ให้ก้าตอนไปฉีดวัคซีน
ว้าวสไปเดอร์แมนกระโดดเตะไอ้เจ้าพวกโจรตัวเขียว แล้วสไปเดอร์แมนก็ยิงใหญ่ใส่พวกเขา
เราไปลองใส่
พวกเขาวิ่งหนีเข้าไปในโกดังแล้วบอกพวกเราไปหาหัวหน้ากันเถอะเจ้ากอบลินช่วยด้วยสไปเดอร์แมนกระโดดถีบประตูป้างเข้าไป ปรากฏว่าพวกนั้นเนี่ยใช้มือหุ่นยนต์กำลังจะบีบสไปเดอร์แมนและใช้ตะ